โค้งอันตรายอีกแล้ว เราจะใช้เป็น Engine Brake นะครับ ใช้เกียร์ถ่วงไว้ลงดอย โอ้ดูโค้งนี่ดิ หายละ โอ้โห วาบเข้าให้ เขาเรียกพับผ้าหรือเปล่าในโค้งอย่างเงี้ย ยังไม่หมด ยังไม่หมด โอ้โห มีต่ออีก โอ้ย โอ้ยังไม่หมด ยังไม่หมด มีต่ออีก โอ้โห โอ้ย เส้นเสมิงนะครับทุกคน เบาเบาเบาลูกเบาเบาเบาโอ้โห มีอีก โอ้โห ทุกคน มันโค้งตะกี้เลยอ่ะ โอ้โห ได้แบบถ้าหลุดโค้งไปนี่ก็ เหวนะครับ
สวัสดีครับทุกๆคน ผมแมนนะครับ ช่องผู้บ่าวขาเลาะ ก็วันนี้ผมก็ จะไปเดินทางไปอะไรนะสะเมิงแม่ริมนะครับ ด้วยมอเตอร์ไซค์แม่บ้าน คันนี้แหละครับ เวฟ 125i ปี 2549 มั้งครับ ก่อนออกเดินทางนะครับ ผมก็ดูสภาพอากาศ โอ้ครึ้มมาเชียว ไม่รู้ว่าจะโดนฝนหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เอาผ้ากันฝนติดมาด้วย ก็คือ ทำใจไว้แหละครับว่าเปียกก็เปียกอะครับ อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝน
ผมหวังว่าเราจะไม่โดนฝนนะ อันนี้เราอยู่ในเส้นรอบ3นะครับ นี่เป็นสะพานข้ามน้ำปิงนะครับเนาะ ข้างล่างก็จะมีพวกตลาดนะครับ กำลังตั้งตลาด ที่เราข้ามนี่ก็เป็นแม่น้ำปิงนะครับ แม่น้ำปิงของทางเชียงใหม่คือต้นน้ำเลยนะครับ ไม่ได้ใหญ่โตเหมือนทางภาคกลางนะครับ นี่คือต้นน้ำ สึกลมมาแรงมากเราจะไปดอยโน้นนะครับ แต่ช่วงก่อนนี่คำว่าภูเขาทางเหนือไอ้ทางเชียงใหม่นี่แทบไม่เห็นเลยนะครับ หมอกควันเยอะมากๆช่วงเดือนมีนาเมษาที่ผ่านมา ตอนนี้เข้าสู่พฤษภาได้ดอยสุเทพครับผม ก็เริ่มเห็นชัดขึ้นมาแล้ว ผมไม่ได้เอาผ้ากันฝนอะไรมาด้วยนะครับนี่ก็คือแบบว่า เสี่ยงเลย เปียกก็เปียก อยู่ใต้ฟ้าอย่ากลัวฝนนะครับ ของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆก็ใต้เบาะไป นี่ครับเลี้ยวซ้ายไปแม่ฮ่องสอนเลี้ยวขวาไปเชียงใหม่แต่ตรงไปเป็นสะเมิงนะครับผมเราจะไปสะเมิงกัน ก็ขับขี่จักรยานยนต์ก็หรือมอไซค์นะครับ ก็ ระมัดระวังกันหน่อยนะครับ มองหน้ามองหลังมองซ้ายมองขวาให้แน่ใจก่อนนะครับว่า ไม่มีรถ ผมว่าจะขับรอบสะเมิงเลยนะครับ ไปโผล่แม่ริม ไม่รู้ว่าเวลาที่เรามีอยู่น่าจะเพียงพอนะครับ บ่ายสาม 1 ชั่วโมงก็น่าจะประมาณ4 โมง 5 โมงเย็นเราจะลงฝั่งโน้น โอ้โห ของแท้ของแท้ เจอไฟแดงอีกแล้วทุกคน เราต้องข้ามไฟแดงนี้ไปก่อนนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางธรรมชาติแล้วล่ะ พูดถึงเวฟผมนะครับก็ผมเพิ่งไปเปลี่ยนยางมาเมื่อวานนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรนะ Enduro เห็นเขียนว่าติดว่า Made in Thailand อ้าวเขียวแล้วไป ของแท้ของแท้ไปพุ่นแล้ว
ระหว่างทางนะครับผมก็เจอพี่ๆ biker หลายท่านเลยนะครับที่กำลังขับไปในทางเดียวกัน แล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งครับที่ขับสวนกันมา ก็คาดว่าน่าจะ ไปเที่ยวทางสะเมิงแล้วกลับมานะครับ
เริ่มเป็นถนน2เลนนะครับเป็นเลนสวนนะครับ ก็จะเหมือนรู้สึกว่าขึ้นดอยนิดๆ นี่ผมเป็นคนเหนือจริงๆนะครับ ผมสังเกตดูว่าทางเหนือนี่คือเป็นประติมากรรมแบบล้านนาล้านนาแบบ คือมันสวยอ่ะ มันเป็นเอกลักษณ์ของทางภาคเหนือเลยนะครับมาดูก็รู้เรามีสิงสาราสัตว์ขวงไอ ใน ป่าหิมพานต์นะครับเขาจะมาประดับประดาไว้หน้าวัดกันเต็มเลย เอาลุง บรรยากาศโคตรดีทุกคน อันนี้ก็เป็นคาเฟ่เห็นไหม หิมน้ำคาเฟ่ หิมภาษาเหนือนี่คือว่าริมนะครับ ริมน้ำคาเฟ่ถ้าแปลเป็นไทยนะครับถ้าเป็นเหนือภาษาเหนือที่เขียนติดหน้าร้านตะกี้หิมน้ำ ห้วยแม่ตาช้างมาตรงนี้แล้ว เห็นไหมครับทุกคนมีแต่ป่าแต่เขาซ้ายขวาเต็มไปหมดเห็นไหมครับ เส้นทางธรรมชาติ รถก็แทบไม่มีตามหลังมานะครับ มีคันสองคัน นี่ขนาดขับเข้ามาแป๊บเดียวนั่นเนี่ย
อำเภอสะเมิงนะครับ เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของตัวจังหวัดนะครับ
ดีดี
พื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอนะครับ เป็นทิวเขาสูงนะครับ อากาศก็จะเย็นเกือบทั้งปี ใครที่ไปท่องเที่ยวไม่ว่าฤดูร้อน ฤดูฝน ฤดูหนาวอะไรก็ บรรยากาศดีนะครับ สะเมิงก็มีหลากหลายเชื้อชาตินะครับ ทั้งคนพื้นเมือง คนไทยลื้อ และอีกหลายๆชนเผ่านะครับที่อาศัยอยู่
วัดอีกแล้วขับไป
สะเมิงยังเป็นเมืองที่ยังคงความเป็นธรรมชาติได้อย่างสมบูรณ์นะครับ มีทิวเขาสูงซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้จำนวนไม่น้อยนะครับในแต่ละปี
ขับไปเรื่อยๆนะครับทุกคน โอ้ร้านคาเฟ่นี่คือรถเต็มแทบทุกร้านเลยแถวนี้ นี่ขนาดบ่าย 3แล้วนะ ซื้อที่ซื้อทางไว้แถวนี้ได้ดีคงดีละมั้งนี่ ดอกอะไรครับสีแดงสวยจังเลย ชุมพอหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหข้างทางสีแดงเต็มเลยครับ ดอกชุมพอนะครับ ถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ แต่ไม่น่าจะผิดนะ น่าจะดอกชุมพอ นี่เขาเรียกแซงทางโค้ง โอ้โห พี่ ไปอย่างนี้เลยเหรอ ไม่รอน้องหน่อยอ่ะ น้องขับ60เอง โอ้โหไอ้ต้นดอกไม้แดงๆนี่คืออยู่สองฝั่งเต็มสองข้างถนนเลยนะครับเขาปลูกไว้นะครับเนาะ ต้นโตทุกต้นเลย ไม่มีต้นเล็กๆนะครับ ตัวต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย อ้าวนี่ราชพฤกษ์นะครับ สีเหลืองอลามโอ้โห สวยสวยสวย โอ้ข้างล่างคืออะไรอ่ะ โอ้โหโค้ง เหี้ย เขาจะเลี้ยวป่ะเนี่ย เลี้ยวจริงด้วยหาเอ้ยแม่งไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด โอ้โหถนนเปียกหมดเลยเพิ่งตกเลยครับฝน โอ้โชคดีเรามาไม่เจอฝนชิบหายละ ฝรั่งก็ขับเที่ยวเยอะอยู่นะครับเส้นนี้ ไม่เหงาครับไม่เหงา โอ้โหเพิ่งตกเลยหาย รู้สึกว่าถนนลื่นนะครับฝนตกนี้ระมัดระวังนะครับในการขับขี่รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นะครับ เนี่ยอย่างโค้งๆอย่างเงี้ยนี่คือแบบ ถ้าฝนไม่ตกนี่เข่าผมแตะพื้นเลยเนี่ย เวฟ 125i รุ่นบังลมนะครับทางดอยทางเนินเนินชันๆอย่างนี้เขาไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเป็นทางตรงทางดำแบบ ขับเรียบๆนี่คือแบบโอ้โห ขับชิวๆสบายๆครับแต่ถ้าขึ้นทางดอยอย่างนี้นะ คือเหมือนพละกำลังไม่ค่อยมีเท่าไหร่ โอ้โหทางนี้แม่งเอ้ย เกียร์สองจะไม่ไหวแล้วเนี่ย เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับถ้ามันไม่ไหวก็โยกซ้ายโยกขวาสักนิดนึงให้รถมันมีแรงขึ้นมาสักหน่อยนะครับ ฝนเพิ่งตกทุกคน โค้งอีกแล้วโค้งอีกแล้วโอ้โห อันนี้ต้องเกียร์หนึ่งแล้วครับ <laughs> ขึ้นไม่ไหวละ เอาเรื่องนะครับทางโหดเอาเรื่อง แต่ยังไม่สุด สบายสบายจิ๊บจิ๊บ ใครที่จะขับมาเส้นนี้นะครับก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมนะครับเช็คลมยาง เช็ครถให้พร้อมนะครับรู้สึกว่า มันค่อนข้างเปลี่ยวนะขับมาตั้งไกลแล้วยังไม่เห็นบ้านคนเห็นละเห็นละ นี่เป็นเหี่ยวเว้ย นี่อะไรอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นลานขายของป่านะครับดูทรงแล้ว โอ้อันตรายอีกแล้ว เราจะใช้เป็น Engine Brake นะครับใช้เกียร์ถ่วงไว้ลงดอย ไม่งั้นถ้าเหยียบเบรกอย่างเดียวไม่ไหวนะครับเนี่ย บอกตรงใช้ทั้งเบรกหน้าเบรกหลังเลยทุกคนโอ้โห ชันมากๆชันมากๆโอ้โหดูโค้งนี่ดิ หายละโอ้โห วาบเขาให้ เขาเรียกพับผ้าหรือเปล่าในโค้งอย่างเงี้ย ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหมีต่ออีก โอ้ย โอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดมีต่ออีก โอ้โหโอ้ย เส้นเสมิงนะครับทุกคน เบาเบาเบาลูกเบาเบาเบาโอ้โห สมรรถนะรถเราไม่ได้ขนาดนั้นนะครับเราต้อง save ตัวเองหน่อยนะครับ ขับขี่ปลอดภัยครับผม safety first ปลอดภัยไว้ก่อน โอเคเริ่มโอเคละ โค้งเริ่มอ้าวยังไม่หมด มีอีก โอ้โหทุกคน เหมือนโค้งตะกี้เลยอ่ะ โอ้โหได้แบบถ้าหลุดโค้งไปนี่ก็ เหี่ยวนะครับ โอ้แต่ผมชอบแบบเส้นทางธรรมชาติอย่างเงี้ยมีเสียงนกลงนกร้อง หมดยัง โอ้ยังครับยังไม่หมด ไอ้โค้งโหดๆน่าจะหมดแล้วล่ะครับเหลือแค่ลงเนินลงดอย ทางลาดชันยาว นี่ผมปล่อยเกียร์2หน่วงไว้นะครับเนี่ย อ้าวหมดแล้วเกียร์3หมดเลย ลงเนินอย่างนี้เราปล่อยให้เกียร์หน่วงไว้นะครับ อย่าไปเหยียบโล่งให้แล้วเหยียบเบรกนะครับ เอาไม่ไหวเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ เอาเฮ้ย แม่ริม เราต้องไปทางนู้นทุกคนถ้าเราจะอ้อมอ่ะ โอ้ยมันจะไปปลายแล้วดิ ไม่ใช่แล้ว ย้อนกลับย้อนกลับ ต้องไปแม่ริมนะครับ เดี๋ยวเขาพักรถก่อน อ้าวไปกันต่อ เราจะไปอำเภอแม่ริมกันนะครับ แม่ริมเลี้ยวซ้ายตรงนี้ แม่ริม26 กิโลนะครับเดี๋ยวเราจะถึงแม่ริมแล้ว แม่ริมนี่ก็คือฝั่งอะไรนะ ม่อนแจ่มนะครับที่เขาชอบไปเที่ยวกันม่อนแจ่ม แต่ผมคงไม่ขึ้นไปม่อนแจ่มแล้วนะครับตอนนี้รู้สึกว่ามันจะค่ำละ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวค่อยขับมาเดี๋ยวค่อยขับไปม่อนแจ่มทีเดียวเลย โอ้โหต้นไม้แถวนี้สวยอ่ะ เป็นคุ้มแบบบังถนนฝั่งนี้แล้วแบบรู้สึกมันเย็นอ่ะ คือแบบขับรถช่วงบ่ายนี่คือไม่มีล้อเลยนะทุกคนดูดิร่มต้นไม้แบบ คือแดดส่องผ่านมานิดเดียวอ่ะ อะไรวะนั่น เขาทำการเกษตร ดูจะเป็นแบบ โรงเรือนปลูกอะไรสักอย่างนะครับ ผมว่าพุ่มๆน่าจะเป็นลำไยนะ หรือว่าส้ม ไม่แน่ใจนะครับ โอ้โหถ้ามีรถเล่นโค้งตรงนี้โคตรสนุกครับทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันพะยะค่ะ อ้าว เป็นวิวเว้ยเฮ้ย อะไรวะนั่น ทิวทัส ทิวทัส หมอกควันเหลือนิดเดียว ไปพักก่อน
ส่วนจุดนี้เป็นจุดทิวทัศน์นะครับ ป่าสะเมิงนะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ พอดีผมไม่ได้เอากล้องถ่ายไว้ตอนนี้ พอดีหิวน้ำจัดเลยไปซื้อน้ำแล้วก็ปิดกล้องไปเลยครับ แต่ผมก็ได้ถ่ายรูปวิวต่างๆมาฝากทุกคนด้วยนะครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันอีกแล้วครับทุกคน กล้องผมลืมกดบันทึกช่วงระหว่างที่ผ่านแม่ริมนะครับ ตรงแถวม่อนแจ่มครับ โอ้โห เสียดายมากเลยครับ มาโผล่อีกทีนี่คือเกือบถึงแล้วครับ มาดูกล้องอีกทีนี่ แบตมันเตือนว่าจะหมดนะครับ พอมาเปิดดู อ้าว ลืมบันทึก แย่มากๆเลย ผมอุตส่าห์แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ เสียอารมณ์มากๆ ลืมกดบันทึก เป็นไปได้ยังไง ผมต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเก็บมาไว้ให้ใหม่นะครับ เส้นแม่ริมตรง ม่อนแจ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไปถ่ายตรงม่อนเลยนะครับ ต้องขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
อ้าวเขียวอีกแล้ว โอ้โห โชคดีจังเลย ไม่ต้องได้รอ ก็อธิบายนิดนึงนะครับ เมื่อเช้าเราออกจากหอพักเราไปทางนู้นนะครับ พอเราอ้อมอ้อมอ้อมอะไรมาเราก็กลับมาเส้นข้างหลังนะครับ เราเหมือนเราขับเป็นวงกลมนะครับ ตอนนี้ ก็คือว่าเราขับรถเที่ยวเป็นวงกลมครับ ไปจากไปสะเมิงอ้อมไปออกแม่ริมแล้ววกกลับมารอบสามเหมือนเดิมนะครับ ของเชียงใหม่ ดูเหมือน ทางเปียกๆฝนตกก็เปล่าเนี่ยฝนตกจริงด้วยทุกคน พอเราออกมาตะกี้นี่คือยังไม่ตกนะครับเนี่ย ให้รถในวงเวียนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาตลาดนี้แหละ
ครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่พักของผมอย่างปลอดภัยนะครับผม แต่น่าเสียดายจริงๆที่ผมลืมกดบันทึกคลิป เมื่อผ่านอำเภอแม่ริมที่ ม่อนแจ่มนะครับ น่าเสียดาย ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมผมในวันนี้ ขอบคุณมากนะครับ